ตู้เย็น
หม้อหุงข้าวเหมือนกันว้าวขออนุญาตเชิญนะคะไฮเออร์ขายดีค่ะ <laughs> แล้วก็ฝั่งนู้นล่ะคะคุณแม่อยากได้อะไร ตู้เย็นตู้เย็นของอะไร
ซัมซุง
ซัมซุงอ่ะคุณพี่คนนี้มาตั้งแต่เช้าเลยอยากได้อะไร
อ่ะ ตู้เย็นซัมซุง
ตู้เย็นซัมซุงแล้วฝั่งนี้ล่ะคะ
ตู้เย็นซัมซุง
ตู้เย็นซัมซุงแล้วถ้าสมมุติว่ามากันเยอะแบบนี้แล้วแต่สินค้ามีจำนวนจำกัดมีกติกายังไงพี่เบนซ์
ครับ เดี๋ยวเราจะทำคูปองใส่นะครับไปตามสิทธิ์ที่มีคนแสดงตัวตนนะสมมติว่าตู้เย็นของเราตู้เย็นซัมซุงมีสองสิทธิ์ผมจะเอาคูปองของซัมซุงอ่ะใส่ไปสองใบก่อนแล้วนับสิทธิ์ว่ามีกี่ท่านสมมติว่ามีห้าท่าน
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีคูปองเปล่าๆอ่ะใส่เพิ่มไปอีกสามใบเท่ากับมีห้าคูปองในนั้น
ค่ะ
และให้ทุกท่านมาจับกันเองเลย
อื
วัดดวงกันเองเลย
ม
ใครดวงดีคนนั้นได้ซื้อ
อื
นะฮะเพราะฉะนั้นจะไม่เกี่ยวกับเราสองคนละ
ม ไม่เกี่ยวแล้วนะคะศิษย์หลวงพ่ออะไรก็พนมนิมนต์ท่านมาเลยนะคะ
ไม่เกี่ยวกับเราสองคน อ่า นะตอนนี้รอทุกท่านแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มสินค้าตรงนี้ก่อนดีจ้ะ
อ่ะเริ่มไล่ไปทีละอันเลยดีกว่านะคะซึ่งตอนนี้เรามีจัดโปรโมชั่นตัวแรกขึ้นมาเลยทีวีล่องหนของเรา
ทีวีล่องหนทีวีล่องหน
ทีวีล่องหนจากแบรนด์ไฮเออร์
แล้วก็ไม่ยกมาด้วยนะตอนนี้ก็ไม่ยกด้วย
ไม่ยกค่ะเพราะว่าลมข้างนอกแรงเดี๋ยวสินค้าเสียหายนะคะก่อนถึงมือคุณลูกค้าใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆเด้ออย่ายุม เอ็ม ซี เด้อ อย่ายุม เอ็ม ซี จะได้กันใจเย็นๆกันก่อนนะคะ
โอ้โอ้ว่าวใต้ว่าวใต้
อ่านะคะตัวแรกตัวแรกคือทีวีไฮเออร์ค่ะเป็นดิจิตอลทีวีเสียบกล่องรับสัญญาณดิจิตอลได้เลยไม่ต้องมีจานดาวเทียมก็ได้
อ่า มาแล้วฮะทีวีล่องหนมาแล้วจ้ะ
มาแล้วเป็นไงมาเด้อคนเอ้ยมาเด้อคนไฮเออร์เอ้ยกำลังตื่น
เป็นเป็นดิจิตอลทีวีใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือว่าไม่ต้องมานั่งสั่งใส่กล่องอะไรละก็คือเสียบ่กับสายแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับดูทีวีได้เลยนะแล้วก็ไซส์สามสิบสองนิ้วจากแบรนด์ไฮเออร์เองนะตัวนี้จริงๆราคาก็อยู่ที่
ใช ค่ะ
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้กับงานฉลองครบรอบสามสิบหกปีร้านเจริญโทรทัศน์ของเราจัดโปรพิเศษเหลือเพียงแค่
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทท่านไหนสนใจยกมือเลยค่ะสนใจหนึ่งและสองอ่ะเหลืออีกหนึ่งท่านอ่ะใครเร็วใครได้นะ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทโอ้โห หนึ่งท่าน สองท่าน มีแค่สามสิบนะพลาดนะฮะพลาดนะฮะตอนนี้นี่โชว์อยู่นี่นะครับ
ใครเร็วใครได้มีสามสิบ ทีวีค่ะเอาไหมคะ
ทีวีสามสิบสองนิ้ว
สามสิบสองนิ้ว
เดี๋ยว
สองท่านแล้วนะขออนุญาตให้เลยนะเพราะว่ายกมือขึ้นก่อน
ซื้อซื้อวันนี้ตอนนี้เรามีของแถมให้
มีค่ะมีของแถม
มีกล่องแถมให้พร้อมกับโฟมด้วย ไม่ได้
เราแถมเป็นรถยนต์โตโยต้า
หรอ
ไม่ดาวให้ไม่ผ่อนให้ด้วยเอาไปผ่อนเอง
หรออ่าพี่ว่าพี่แถมกล่องกับโฟมนี่ก็คือดีแล้วนะเพราะฉะนั้นตอนนี้มีสองสิทธิ์แล้ว
อ่ะ ใช่ เหลืออีกหนึ่งสิทธิ์มีใครไหมเอ่ย
เหลืออีกหนึ่งสิทธิ์นะมีใครสนใจไหม
มีใครไหมคะท่านที่ผ่านไปผ่านมาร่วมกิจกรรมได้นะคะแต่ว่ากรุณาเบรกรถของท่านด้วยนะคะไม่พุ่งมาทางนี้นะคะเอาเป็นว่าเราให้ก่อนเลยด้วยความรวดเร็วสองสิทธิ์นะหนึ่งและ
อ่ะสองสิทธิ์ อ่ะใครครับ สอง
สองท่านนะคะท่านนี้ก็มาตั้งแต่เมื่อเช้า
ขอคูปองครับ มาหนึ่งท่านนะฮะหนูหนู
อ่ะถือไว้นะ ถือไว้นะ
แต่เรามีกติกานิดนึงครับสินค้าในทองของเรารบกวนชำระเป็นเงินสดหรือว่าเงินโอนเท่านั้นนะครับถ้าบัตรเครดิตนะโอนให้เราได้รูดให้เราได้ไม่ได้
ค่ะ ใช่ อย่างนั้นก็ได้
เอาได้เหรอ
ร้อนอยู่ตอนนี้อากาศไม่ได้ร้อนหรอก
เอาร้อน
แต่ว่าเงินร้อน
ร้อนเงินอ่าผ่านไปแล้วหนึ่งสินค้าหนึ่งรายการกับ
ค่ะ
ที วี Haier สามสิบสอง นิ้ว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมีสองสิทธิ์มีสามสิทธิ์ตอนนี้ไปแล้วสองสิทธิ์และหนึ่งสิทธิ์ใครสนใจบอกหลังบ้านกันได้เลยตอนนี้และรายการที่สองโอ้โห
ค่ะ อ่า ไฮเออร์อีกแล้ว เขาเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งอยู่แล้ว
อ่า เดี๋ยวหนูไปตัวไหนเนี่ย
ตัวนี้ไง
ตัวไหน
ตู้เย็นไฮเออร์ ห้าจุดสอง คิว คือรุ่นนี้ พี่เบนซ์ อันนี้ตอนบ่ายแล้ว
ไหนครับ
ตอนบ่ายแล้วพี่เบนซ์ ตอนบ่าย
ใช่
ทำไมใบเราไม่เหมือนกันล่ะ
ก็บ่ายนะ ก็บ่าย
อ่ะ เห็นไหม ไม่มีใครผิด แต่ว่าเอาเป็นซัมซุงแล้วกันรอกันเยอะ
เหรอ
อ่ะ
อ่าอ่า
ทีมงานค่ะเรียงกันไม่ถูกใช่ไหมเอ่ย
ราคาถูกเนาะ เดี๋ยว
อ่ะยึดตามของพี่เบนซ์ก่อน อ่ะ
อ่ะเอาอย่างนี้อ่ะก็เป็นตู้เย็นซัมซุง
อ่ะ
เจ็ดจุดสาม คิว ที่ลอยคอ
ค่ะ
รอคอยมีทั้งหมดสองสิทธิ์ด้วยกันนะครับจากราคา
รอคอย
แปดพันเก้าร้อย นาทีทองเหลือแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
สองสิทธิ์ตู้เย็นซัมซุง เจ็ดจุดสาม คิว ใครสนใจยกมือขึ้นครับ อุ้ย
ว้าวเอาทำไมเยอะขึ้นกว่าเดิมอีก
เยอะมากคุณแม่ โน่นด้านหลังก็เดินมาอีกวิ่งมาโน่นอีกสี่ห้าท่านอาหารไม่มองไม่มีครับอ่าสี่คูณร้อยตอนนี้เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เอ่ยมานับสิทธิ์ผมหน่อย
ไหนคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มาด้วยกันไหมคะ อย่า อย่ายกซ้ำนะ อ่ะคนละบ้านนะเป็นแปดนะ
คนละบ้านคนละบ้าน อ่าแปดคนนะ
เป็นแปด แต่ว่าสิทธิ์ของเรามีอยู่
สองสิทธิ์เท่านั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำคูปองทั้งหมดแปดใบนะครับมีได้สิทธิ์สองท่าน
สองสิทธิ์ ค่ะ อ่า
ที่เหลืออีกหกท่านต้องใช้สิทธิ์ซื้อสินค้าอื่น
ค่ะ
เราบังคับไม่ไม่ได้หรอ
อ่า โอเค ใจเย็นๆนะ เขาหลายมือหลายเท้าซะด้วย
ร้อน เอาเหรอฮะ
<laughs> ว้าวุ่นเลย
อ่าเจ้าหน้าที่ครับรบกวนขอขอคูปองด้วยครับ
อ่ะ เดี๋ยวกำลังจัดให้อยู่ แต่ว่าระหว่างนี้เรารันไปตัวต่อไปก่อน
เป็นพัดลม
ตัวต่อไป อ่ะ
พัดลมสิบสองนิ้วแบบตั้งโต๊ะนะครับจากแคมรี่นะตัวนี้สิบสองนิ้วตั้งโชว์นะนะตัวสีชมพู
โน่น
จากราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทครับ
สิบสองนิ้ว เหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ลด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท สามสิบครับใครสนใจ
มีใครอยากได้ไหม
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนครับ
แม่เอาไปถวายวัดไง
ไม่มีเลยฮะหนึ่งร้อย
แม่บอกแม่บอกมาซื้อของ
หนึ่งท่าน หนึ่งสิทธิ์แล้วหนึ่งสิทธิ์ครับ
หนึ่งสิทธิ์แล้ว
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะสองร้อยเราทอนให้หนึ่งบาทด้วยวันนี้ราคาแบบนี้มีสามสิทธิ์มีใครสนใจไหมในรถมีใครสนใจไหมฮะตอนนี้เราจัดสินค้าในทองพัดลมสองสิทธิ์แล้วนะครับเหลือหนึ่งสิทธิ์สุดท้ายวิ่งมาฝั่งโน้นวิ่งมาฝั่งนี้มีไหมฮะอยู่บนตึกชั้นสี่มีไหมฮะแสดงสิทธิ์เลยครับกับพัดลมเออกับพัดลมสิบสองนิ้วจากแคมรี่สี่ร้อยเก้าสิบเหลือแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทด้านหลังวิ่งมานี่สนใจพัดลมไหมฮะ
อ่ะหนึ่งแล้วนะ สนใจพัดลมไหมคะ หรือสนใจสินค้าตัวไหนคะ
ตัวนี้ หนึ่งร้อยเก้า ก้าสิบเก้า บาทตัวสีชมพูเลยฮะตัวนี้พัดลม จากราคา สี่ร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
เอาไหมคะคุณพี่เอาไหม
ด้านหลังสนใจไหมฮะพัดลม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พี่ขับรถอยู่พี่ไหมหรือว่าเอาก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ไฟเขียวด้วย
เอาหมดเลยนะเพราะฉะนั้น
ใจเย็น
สามสิบ
ทีวีขอดูทีวีทีมงานเก็บไปยัง
ทีวี ทีมงานพัดลมแล้ว ทีวีล่องหนเดี๋ยวได้สองสิ
ลอยไปตามลมแล้วนะคะ
สามเหรอ
ทีวีครบสามยังคะ
ได้สองนะเมื่อกี้
ได้สองนะเมื่อกี้เหลือหนึ่งเอาเลยไหมสามสิบสองนิ้วดิจิตอลเข้าไปดูด้านใน
แล้วหนึ่งไปดูไปดูไปดู เอาไปดูฮะทีวีล่องหนอ่าทีวีล่องหนนะจ๊ะอ่าตอนนี้ขอขอคูปองพัดลมหน่อยฮะร้อยเก้าเก้าเอาเอาพัดลมพัดลม
อ่า หนึ่งนะคะหนึ่งหนึ่งใบ
สอง
สองเอาสอง
สองใบ คุณแม่รอบนี้
อาจจะเอาตัวไหนคะ
พ่อนะพัดลมพิสูจน์เราแป๊บเดียวฮะของเขาดีของเขาดีจริงมิซูชิรุ่นใหม่ล่าสุดด้วยนะไม่อยากจะพูดเลยไม่อยากจะอืม
นี่ ติดขิงซะแล้วอ่ะ ไม่อยากจะโม้เลยอ่ะมีของใครบ้าง
อ่าขอขอขอสิบขอสิบพัดลมครับแม่แม่ร้อยเก้าเก้าอ่ะพี่ครับอ่ะร้อยเก้าเก้าร้อยเก้าเก้านะใช้อีกหนึ่งสิทธิ์นะครับใครสนใจบอกนะครับตอนนี้
อ่า
แล้วก็อยู่ด้านหลังระวังรถด้วยนะทีมงานของเราตูดหาย
ค่ะ
เดี๋ยวคนขับรถแล้วลืมมองอ่ะกลับมาที่ตู้เย็นซัมซุง
ค่ะ
อันนี้คือมีเจ็ดใบใช่ไหมฮะ
แปดใบ
แปดใบแปดใบในแปดใบนี้ให้ดูก่อนนะว่าเรามีคูปองที่ได้สิทธิ์ทั้งหมดสองสิทธิ์ด้วยกัน
ค่ะ
อีกหกสิทธิ์ไม่ได้ต้องใช้สิทธิ์ซื้อตัวอื่นละเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตใครที่จะใช้สิทธิ์มาอยู่ด้านหน้าด้วยกันครับ
อืม มาอยู่ด้านหน้าก่อน
อ่า
ว้า
นะครับ
วตื่นเต้นจังเลยช่วงเวลาที่ลอยคอ
รอคอย
<laughs> จะเอาทุกช่วง
อ่า เดี๋ยวแล้วการจับอ่ะให้ใครจับก่อนยังไงดี
นั่นน่ะสิ
ฮะ
ยากเลยทีนี้
ยากตรงนี้ละเพราะฉะนั้นก็
มาลุ้นดวงอันนี้ไม่ไม่พอนะต้องมาลุ้น <laughs> ยันยิงเยาวเอ้ยหรือว่าอะไรโอน้อยออก
ว่าใครจะยังไงดี โอ้ยออกออกก่อน
เออโอน้อยออกมา
ออกออก
ใครที่ออกแตกต่างจากเพื่อนได้
เข้ามาก่อน
ที่หนึ่งมา
เข้ามาก่อนเราจะไล่สีไปเรื่อยๆ
มาเลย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 
แฟร์เราแฟร์กันโอ้ได้ออกไปไงฮะที่มันอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะอ่ะเข้ามาแบ่งกันนะเป็นวงกลมนะ
อ่าสนุกเลยอ่า
สนุกเลยทีนี้อลหม่านเลย
อ่า อ่าหนูพูด
ถ้าพร้อมแล้วโอ้น้อยออก
เอา ไหนเอาแม่
เอา
เอาพ่อพ่อเขาก้มไหนเอาใหม่
เจ้าตั้งสติเจ้าตั้งสติก่อนจะกินข้าวแรงเออเจ้าเคยกินข้าวเช้ายัง
กินแล้วกินแล้ว
โอ้
เอาน้อยเอาเดี๋ยว
น้อยออก โอ้
สอง
ยังยัง
เฮ้ยนี่สีนี่ข้อมือได้สามสิบสามรับนี่อย่าดำสิ <laughs> ข้อมือข้อมือข้อมือสามสิบขออนุญาตอันนี้ลงนะฮะนี่ลงนะอันนี้ลงในในข้อเมื่อกี้อ่าอันนี้ก็
ให้ลุ้นกันอีกใช่ไหม
อ่า
อ่ะโอเคอ่ะโอ้น้อยออก ออก ออก ออกกันไปได้แล้วหนึ่งคน
อ่ะ แฟร์ๆนะเอาเราให้ก่อนนะอ่ะหนึ่งท่านให้จับเลย ไหม
อ่ะเอาอย่างนี้ก็ได้เอาอย่างนี้ก็ได้มา
หรือว่าให้เอาเข่าก่อน เอาเอาแล้วก็ไล่ไล่ไล่มาดีกว่าแล้วจับโชว์พร้อมกันไหมจะได้ตื่นเต้น
หืม อ่ะโอเค
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดได้ก่อนเดี๋ยวได้หลังก็โอ้ อย่างเงี้ย
มันสิวุ่นวายเนี่ยเด้อเพราะว่าบ่ได้นัดกันเลยอีหลี
อ่ะแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้สองท่านเมื่อกี้ สองท่านเป่าชุบไม่ใช่เมื่อกี้สองท่านเมื่อกี้ที่สองท่านใช่ไหม
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ไปชุบเป่ายิงชุบ อ่ะคุณพี่ต่อคนสองอ่ะที่ท่านที่สาม
คนที่สองมาคนที่สาม
อ่ะสองสามอ่ะแปดแปดอ่ะที่เหลือที่เหลือ
อันอันนี้เด้อมา
อ่ะอันนี้ผมไม่ออกก่อน อ่ะ
โอ้น้อยออก
อ่ะคุณพี่ต่อเลยฮะตามโน้นเลยฮะ
ต่อเลยต่อเลย
ตามที่ทีมงานดูนะฮะอ่ะมาสี่ท่านมาโอ้นายเอา
ออก
อ่ะเข้ากันเอาใหม่ครับครับ
ออก
อ่ะมาเลยนะอ่ะเชิญครับอ่ะ
อ่ะออก มา
สนุกนะฮะอ่ะเอาใหม่โอ้นายอ่ะเอาใหม่เอา
เป็นยัง ออก ออก
อ่ะรู้เลยไปชกไปชกไป
โอ้เราหูแล้วไปสุบยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ชกอ่าคุณแม่คนสุด
ว้า